สนับสนุนโดยบุญมาฟาสโก เขียวเบิดทง
ไปมันคือตายวะ
ว่าเฮ็ดหยังหน่อยนี่
โอ้ยมาหดน้ำมัน มักคงมักไหลไปแหละปะ
ใบมันเคยเหี่ยวเขาละซั่น
จังว่าเป็นโรคบ่คือจังใดนี่แหละ
โอ้ยมันบ่ได้เป็นโรคคนบ่ค่อยได้มาหดมันจังเทื่อเนาะ
<laughs>
หดซุมื้อซุมื้อซั่นตัว
บ่ค่อยได้ว่างนะบ่ค่อยออกมา
ปลูกอิหยังแน่ล่ะนี่
ปลูกกล้วยแหล้วน้ำซานี่
กล้วยอิหยังแน่ล่ะกล้วยน้ำว้าบ่นี่
กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมก็มี
ได้การเว้ย
ปลูกแซมกันไปนั่นแหละ
บักฮุ่งก็เต็มขอบสานึงเนาะ
ครับ
ตะไคร้ ได้การเว้ย ทางนี้เด้อไผสิปลูกหยังล่ะนี่
ก็ว่าสิปลูกหลายอย่างอยู่แหละปะ
บ่ เบี้ยหยังอันเขียวๆน่ะ
ข้าวโพดนั่นแหละ
ข้าวโพดบ่
ก็ปลูกได้บางอาทิตย์หนึงนี่แหละ
โอ้ขึ้นไว้ตัวละเนาะ
แม่น
แปลงนั่นเด้สัน
แปลงนั้นก็ว่าสิใส่ผักคะน้าผักกาดไปซั่นแหละ
แม่นละบัดนี้ ยามหนาวนี่เหมาะขนาดเลย โอ้น้ำกว้างๆนี่สนุกปลูกไว้น้ำในก็บ่อึดใส่ปุ๋ยหยังละบัดนี้
ใส่ฟาดโกนั่นแหล้ว
ใส่ฟาดโก
ครับ
นั่นแหละมันได้การไหม
ก็ลองเบิ่ง
3 มื้อเท่านั้นแล้วเขียวหยองเลยนี่ ยามไว้ตัว
แม่นครับ
มากระดกคือหยังนี่
พิษหูพิษตาอยู่ได้ล่ะ
นั่นแหละน้ำบดมาพัดดวงเด้อ
ติดต่อเพิ่นจั่งใดล่ะ
โอ้0856471234นั่นเด้
โอ้ครับ
ส่งฮอดบ้านตัว โอ้บรรยากาศดีไป เอาน้ำก่อนนะ โอ้ โอ้บรรยากาศดีเว้ย
ตอนแรกนี้ผมคิดว่าสิปลูกไผ่เดะป๋าคือบ่
ปลูกไผ่ก็ได้การเด้ คือจังไผ่กิมซุ่งจังซี่
อืม
หดน้ำดีๆนี่น้ำตัวหลายๆจังซี่มันบ่ หดน้ำดีๆนี่ออกเบิดปี
แม่นบ่
เขาไปส่งตลาดนั่นเท่าละลำรถพุ่นน่ะ
โอ้แล้วไผ่ตรงดีบ่
รวยเลย ไผ่ตรงบ่ ไผ่ตรงเฮาว่ามันออกบ่ดีเท่าไผ่กิมซุ่งเฮาว่าที่หลายๆจังซี่คือบ่ปลูกยางซั่นน่ะ
เอ้า15 16 บาทหนึ่งยังสิให้ปลูกยางอีกวะเดี๋ยวนี้
ตื่นเดึกลุกเช้าเนาะ จักละว่าเทื่ออัน เทื่อมักว่า
หนาวปานนี้
คันราคามันถูกคันจะได้ราคาหลายๆกะอันนั้นเด้อ
เฮ็ดหยังล่ะ
ปลูกไม้พะยุงเลย
โอ้ย
ที่หลายๆสิปลูกเต็มนี่ห้วยรวยเลย
โอ้ยป๋า ก็เทื่อมันสิใหญ่เนาะต้นพะยุงต้นหนึ่งก็ใช้เวลาเป็น10 ปีเนาะ
ประมาณ30 ปีนี่ละเอาตัวอยากรวยเนาะ ก็ลงทุนนี่แม่ล่ะก็จ้างคนสั่นตัว
โอ้ยใส่สิค่าแรง ค่าจ้างอีก
โอ้
นี่สิบ่หนักกว่าเก่า
ที่หลายปานนี้เฮาละสอนยังวะ เออมีไม้อยู่ชนิดหนึ่งเด้
ไม่หยัง
ราคาดีแล้วก็ มีแนวมาเฝ้าให้พร้อม
ห่วย
บ่ต้องจ้างเลย
มีหยังก็สิมาดีคักแท้
100 ปีก็100 ปีอยู่นำกันตลอด ข้าวน้ำก็บ่ได้เลี้ยง เงินก็บ่ได้จ้าง
เออห่วยบอกเนี่ยนะ
รวยเด้
ปลูกต้นอิหยังเดี๋ยวนี้ป๋ามันคือสิดีคักแท้
ไว้ คนเฝ้าเป็นแม่ยิ่งพร้อม
เออ
สบายเงินทองก็บ่ได้ใช้
ปาดโธ่
ข้าวน้ำก็บ่ได้ซื้อให้กิน
ปานนั้น
ไว้ต้นไม้ชนิดนี้นี่ห้วยรวยเลย สบายพร้อม
บอกข่อยนะป๋า
เออ
ข่อยสิพัฒนาทฤษฎีการเกษตรใหม่นี่ เปลี่ยนให้มันเป็นทฤษฎีใหม่ใหม่
ว้า <laughs>
มันคือต้นเอียงเดี๋ยวนี้
ปลูกต้นตะเคียนแล้ว
ว้าย ปลูกต้นตะเคียน
เหรอ <laughs> เอาต้นตะเคียนต้นหนึ่งก็มีนางตะเคียนนางหนึ่ง100 ต้นกะ100 นาง หน้าตัวนี่ปลูก200 ต้นกะ200 นางเนาะ
โอ้ยพอแห้งแหละแรงมานี่ หยอกกันครับทีบ
ไม่ บ่ต้องไปย่านมาคนสิมาตัด ก็ปลูกไปจังซี่เดี๋ยวคนก็มาลักมากล้วยนี่บักฮุ้งมานี่เดี๋ยวคนก็มาลักนี่ปลูกต้นตะเคียนนี่หมองมันสิแล้ว
โอ้ยข่อยไปหาคนพักให้มันเลี้ยวดอก ข่อยมานั่งฟังเจ้านี่เสียเวลาอีหลี
โอ้ มึงบ่อยากลงทุนหยังเนาะมึงอยากมีคนเฝ้าเนาะ เก็บผักบัวไปกินได้เด้อ
เอาอยู่บ่เอาเมื่ออยู่บ่
เออกินกับป่นปลามันน่ะแซ่บแท้ โอ้กลับมาเนี่ยมาไหน อากาศเย็นลงแล้วก็ เงียบดีเว้ยไปอยู่เว้ย ศึกษาจังสีบ่เหรอ เอาปลาดุกมาปล่อยเด้อ